สวัสดีครับ พบกับผม iix_FranK Gaming ในเอเชีย Horror นะครับ วันนี้ในสาย Horror วันนี้จะมาเล่นเกม Slendy Whiteclown Whiteclown นะครับ Whiteclown นะครับ อ่ะ เป็นเกมเหมือนที่คล้ายกับ อ่า Slendy ทั่วไปนะครับ เกมทั่วไป Horror นะครับ แต่ซึ่งจะมาเจอกับเอ่อ Slendy Whiteclown นะครับ เป็นเกมที่เก็บเก็บเหมือนกับคล้ายๆกับ Slender Man เลยตามตรงปกติเลยนะครับ เนาะแต่ว่าจะเป็นภาษาของโปรตุเกสหรือสเปนอะไรเงี้ยนะครับ คนพวกคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ เนาะเนี่ยภาษาสเปนเนี่ยมันมีเขียนไว้อยู่ Novo Jogo Novo Jogo Novo Jogo <laughs> โอเคสวัสดีผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคล่องภาษาสเปน หรือโปรตุเกสเท่าไหร่นะครับ ผมไม่ได้ฟัง lesson language เท่าไหร่นะครับ เนาะไปกันเลย ว้าว มีอันนี้ด้วย อืม ตอนเช้า ตอนเช้าตอนมืดมีให้แถมด้วย แต่ตอนเนี้ย อันเนี้ยเป็นสนามอะไรไม่รู้นะครับ อ่า เออลืมไปยังไม่ให้กดเลือก อันนี้จะเป็นภาคกลางคืนนะครับ อันนี้จะเป็นตอนเช้านะครับ สำหรับใครที่อยากจะเล่นโหมดตอนเช้านะครับ ที่ไม่อยากกลัวนะครับ เนาะ อันก็ เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นตอนเช้าๆดีกว่า เผื่อคนที่ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวจัมป์สแกนมาหลอกหลอนพวกเธอก็ได้นะครับ ไปโอเค เก็บกล่อง เก็บกล่องประมาณแปดเนาะ ไม่สิ เก้าชิ้นใช่ไหมอืมโอเค โอเค ไม่ต้องคลิกใช่ไหมเดี๋ยว เกมนี้ไม่ให้กดวิ่งด้วย เออ แย่ ไม่เป็นไร แต่ก็โดยถือว่า ไม่ต้องใช้คลิก ตอนเช้าไม่น่า ตอนเช้าไม่น่ากลัว อืม เก็บ มีตัวอะไรมาโผล่ไหม อันนี้ก็ไม่น่าใช่ กล่องอีกฝ่ายหนึ่ง ฝ่าย แล้วไหนล่ะตัวมันอยู่ไหนล่ะไม่เห็นมีเลย เสียงอะไรเอ่ยเสียงอะไรเอ่ย สาม ไหนอะ
Later.
เราไหนอะตัวไม่เห็นมีเลย มีสอง เจอละ แค่เนี้ย สุดท้ายไม่เจอตัวอะไร แค่เก็บอย่างเดียว ง่ายจริงๆ โอเคลองไปอีกด่านท่ามืด เพราะว่า ตอนเช้ามันไม่ค่อยเหมือนจะเจออะไรอ่ะไม่เจอตัวไอ้ตัวที่ตัวดำๆตัวหน้ากากไม่มีหน้ากากเนาะ เป็นตัวใบหน้าขาวไม่เจอพบอะไรนะครับเดี๋ยวลองไป แมปดำ เอ้ยกลางคืน โอ้โห เกิน โอ้โหมืดเกิน โอ้โหกล่องอยู่ไหนเนี่ยกล่องก็ไม่มีด้วยเท่านี้ ได้ละ เมื่อกี้ไม่เห็นไม่เห็น โอ้โหมองไม่เห็นอ่ะ บาส อุ้ย
What is that?
อุ้ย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 โอ้โห อ้าว โมโลโต โมโลโต what โมโลโต จะ เซเว่น เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โปรดให้ทราบ โปรดให้ทราบ อย่าเข้าไปใกล้ โปรดให้ทราบอย่าเข้าไปใกล้ อย่าเข้าไปใกล้เด็ดขาด ห้ามเข้าไปใกล้เด็ดขาด แม้แต่นิดเดียว
Okay.
six อย่าไปใกล้แม้แต่นิดเดียว อย่าไปใกล้ตรงเสียงข้างๆนะครับอย่า <laughs> เมื่อกี้ เอ้าตันเดี๋ยวใช่เหรออ๋อไม่ใช่ ของมันตรงนี้หายากด้วยมันเป็นด่านกลางคืนอะ อยู่ไหน อ้าวลืมเลยไม่ได้ดู อีกสี่อีกสี่ โอ้ ว้าวว้าวว้าว ฟังฟัง ฝั่งโน้นแล้วนะครับ พี่ก็ยังไม่กล้าไปตรงนู้นเท่าไหร่ ตรงฝั่งโน้น
อืม
โอ้ ว้าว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 แจมแจมแจม วิ่งได้แค่เนี้ย ผมก็ไปนามาหาเราแต่ห้ามหยุด ไปเจอสาม Oh my god สาม ฮัลโหลว่าไง เดี๋ยวสับ <laughs> ไม่เจอพบอะไรอ่ะลองดูทั่วๆอาจจะอาจจะเจอ สองแล้วสองแล้วได้แล้วได้แล้วอ่าต่อไปอยู่ในช่อง เขตอีกเขตหนึ่ง
One hour later.
何？
โอ้
I don't know what I'm doing.
โอ้โหเร็วเกิน <laughs> อ่าวลโต สำหรับคลิปนี้นะครับ คงจอมืดหาไม่ค่อยเจอเลยกล่องอ่ะโอ้โหหายากมากก็เนาะ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วก็เมนต์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย